ครับตอนนี้เราก็มาสรุปเนื้อหาทั้งหมดนะครับ สมมติว่าเรามี หุ้นอยู่นะครับ แล้วตอนนี้ดัชนีขึ้นมา ถึงบริเวณนี้นะครับ700ดูนะครับ716นะครับ.67เรามันใกล้เคียงกับ ที่เราเคยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่า เซ็ต จะมาทดสอบแนวโน้มที่สำคัญ คือบริเวณ720จุด นะครับ ที่เราได้สร้างเทรนไว้ นะครับโดยลากจากจุด ตรงนี้มานะครับ เซตจะผ่านตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับนี่เราไม่ต้องกังวลว่า เซตจะผ่านได้หรือเปล่า เราต้องกังวลว่าตัวที่เราถืออยู่เนี่ย จะต้องทำยังไงกับมันนะครับ เราก็มาตรวจดูจากเซตเนี่ยดูแล้วว่า เทรนตรง720จะผ่านได้ไหมนะครับแล้วก็ ลองใส่ตัวช่วยไปใส่ overlay นะครับ ใส่ parabolic SAR เข้าไป นะครับ Parabolic SAR ก็ยังให้สัญญาณซื้ออยู่นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ DI ก็บวกอยู่นะครับยังไม่ลบลงมานะครับ Bollinger Band ตรงนี้ก็ จะไปอยู่ในสภาวะ overbought ก็อยู่ประมาณ เดี๋ยวคลิกดูนะครับ อ่านค่าประมาณ725นะครับ ซึ่งมันจะทะลุเทรนขึ้นไปได้ แต่ถ้าเกิดไปแตะตรง725หรือผ่านเทรนตรง720ขึ้นไปเนี่ย ค่า RSI จะต้องสูงกว่า68นะครับจะผ่าน70ขึ้นไป ก็อาจจะอยู่ในภาวะ overbought นะครับทีนี้ไม่ว่า720จะผ่านหรือไม่ มัน จะเข้าสู่ภาวะ overbought แล้วนะครับ ทีนี้พอเรามอง ที่เส้นค่าเฉลี่ย นะครับ พอมันเข้าสู่ภาวะ overbought เราต้องมามองดูตรงเส้นค่าเฉลี่ยนี้ว่า ถ้าตราบใดเส้นค่าเฉลี่ย5วันยังไม่ตัด10วันลงมาเราก็จะถือว่า เซ็ตยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ ชัดดูชัดกว่านี้หน่อยนะครับ เอา parabolic SAR ไปก่อนนะครับ นะครับว่าถ้า5วันยังไม่ตัด10วันลงมาก็ถือว่ายังดีอยู่ ทีนี้เมื่อเรามองเซต แล้วเรามีความเข้าใจตรงนี้แล้วว่าเราจะต้องมองเส้นค่าเฉลี่ยนะครับดูขอบ band ทั้งหมดอยู่ตรงไหน ดู indicator นะครับ ว่ามันแสดงสถานะ overbought หรือยัง นะครับ DI บวก DI ลบทิศทางเป็นยังไงนะครับ MACD ตัดขึ้นหรือเตรียมจะตัดลงหรือเปล่า นะครับเราก็ ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดู ตัวหุ้นของเรา นะครับ ถ้าเกิด เซต ผ่านจุด overbought ขึ้นไปแล้วถ้ามันมีการปรับตัวลงนะครับแล้วเกิดเส้นค่าเฉลี่ยตัดลงมาแล้วก็ ต้องเลิกครับ ที่เราจะมาดู หุ้นของเราว่า เป็นยังไงบ้างนะครับว่า เราจะควรจะขายพิจารณาขายตรงไหน ถ้าเรามองว่าตรงประมาณ725หรือ720หรือ725เนี่ยจะเป็นแนวต้าน ของเซ็ตนะครับ เราก็จะมาดูหุ้นของเรา นี้การจะมาดูหุ้นของเรา เราก็มาดูกลุ่มของมันก่อน นะครับ สมมติว่าเราถือหุ้นกลุ่มแบงก์ เพราะผมไม่รู้ว่าใครถือหุ้นตรงไหนก็จะวิเคราะห์เป็นรายกลุ่มให้ดูนะครับ มาดูหุ้นกลุ่มแบงก์นะครับ ตอนที่ดัชนีลากขึ้นมาใกล้ๆเห็นไหมครับว่าเราเข้าสู่ใกล้ ใกล้เทรนด์ที่มีความสำคัญคือ720นะครับ แล้วก็ ตรง overlay เนี่ย725นะครับแต่มองผ่านกลุ่มแบงค์ที่ลากขึ้นมานะครับ RSI ดูนะครับในแล้วที่76แล้วมาแตะขอบ Bollinger Band ด้านบนเห็นไหมครับ MACD เมื่อมันตัดลง กลุ่มแบงก์ก็ตัดนะครับเมื่อมาถึงวันที่มาถึงตรงนี้วันที่8กันยายนเนี่ยครับใครที่มีหุ้นกลุ่มแบงก์ก็ต้องพิจารณาขายออกไปก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมารับซื้อใหม่ก็ยังได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนกลุ่มเล่นนะครับก็แล้วแต่นะครับ แต่ดูนะครับ ใส่เส้นค่าเฉลี่ยเข้าไปเนี่ย กลุ่มแบงค์นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นตัดระยะยาวขึ้นไป ตรงนี้แสดงสภาวะกระทิงของกลุ่มแบงค์นะครับ ถือว่าก็ยังดีอยู่ แต่ ที่เราพิจารณาตาม เทคนิคนะครับว่าเมื่อถึง70ขึ้นไปแล้ว บนแตะขอบบน ไม่สามารถยืนอยู่ได้ ในวันต่อมาเราก็ต้องพิจารณาออกไปก่อนหรือเราจะพิจารณาขายเมื่อมันทะลุไปเลยก็ได้ตั้งขายไว้สูงๆแล้วเปลี่ยนกลุ่มเล่นนะครับหรือว่า เปลี่ยนกลุ่มเล่นแล้วค่อยมารับใหม่นะครับมารับซื้อแบงก์ กลุ่มแบงก์ใหม่อะไรก็แล้วแต่ว่าเราจะพิจารณา ว่าเราควรจะทำไงกับเราดีครับกับหุ้นของเราดีนะครับ เรามาดูกลุ่มวัสดุ ครับ กลุ่มวัสดุ ครับเมื่อมาแตะขอบบนนะครับ ถึงแม้ RSI ยังไม่ถึง70นะครับแค่63นะครับ แล้วหุ้นก็ ตัดลงมาแล้วนะครับเพราะ MACD ตัดลงมานะครับหมายว่าหุ้นกลุ่มวัสดุยังไม่มีความแข็งแรงยังไม่มีสภาวะ ที่ มีอะไรที่จะต้องเข้าซื้อนะครับ ใครที่ถือกลุ่มวัสดุ อาจจะขายตรงนี้หรืออาจจะยังไม่ได้พิจารณาขาย ก็ไม่เป็นไรก็ต้องดูนะครับเตรียมตัวถ้า DI ลบนี่ตัดขึ้นไปเนี่ย เราก็ต้องหาทางขายแล้วแล้วเรามารอรับที่ด้านล่าง นะครับหรือจุดอื่นที่จะมีการกลับตัวของ สัญญาณนะครับ แต่ดูจากกราฟแบบนี้แล้วกลุ่มวัสดุยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ นะครับ นี่มาดูกลุ่มปิโต นะครับ กลุ่มปิโตเนี่ยวันก่อนๆที่อ่อน ไม่มีขาดแรงซื้อนะครับ จนกระทั่ง เมื่อมันทะลุ มันมีแรงซื้อและทะลุสมมติเราถือไว้นะครับวันนี้มันทะลุขึ้นมานะครับ ดูที่ RSI เห็นไหมครับ68ถ้าพรุ่งนี้ขึ้นอีกมันจะเข้าสู่ภาวะ overbought นะครับก็ต้องเตรียมพิจารณา ขายออกเพื่อเปลี่ยนกลุ่มเพราะดัชนีเราใกล้ที่จะถึงเป้าหมาย ที่เรา กังวลกันแล้วว่าจะอาจจะไม่ผ่าน นะครับหรือว่าจะผ่านก็แล้วแต่ จะไปต่อหรือจะไม่ไปจะมีการพักตัวแต่ตรงนี้ ในกลุ่มของเราเนี่ย มัน จะเข้าเขต overbought แล้วเราก็จะพิจารณา อาจจะพิจารณาขายเมื่อ วันรุ่งขึ้นดีดกลับสูงขึ้นไปอีก นะครับเมื่อมันเข้าสู่ RSI เข้าสู่เขต overbought นะครับก็เตรียมตัวขายนะครับ แล้วเปลี่ยนกลุ่มเล่น นะครับหรือจะถือเงินสด ก็แล้วแต่นะครับ เรามาดูกลุ่มสื่อสาร นะครับคือการพิจารณา หุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยจะซื้อจะขายก็คือเนี่ยถ้าเกิดว่ามันทะลุ Bollinger Band ขึ้นไปนะครับและ RSI เกิน70เราควรพิจารณาขายแต่ถ้าเกิดว่ามันมาแตะขอบล่างแล้ว RSI ต่ำกว่า30เราก็ซื้อนะครับ ที่เคยบอกไปแล้ว นะครับแล้วก็ดูเรื่อง DMI ตัดขึ้นก็จะเป็นสัญญาณซื้อ นะครับ DI บวกตัดขึ้น ตัด DI ลบขึ้นไปนะครับแล้วพร้อมกับ Parabolic SAR อยู่ด้านล่าง นี่เป็นสัญญาณซื้อนะครับ ตรงนี้ก็ จุดบริเวณนี้นะครับก็คือเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อแต่ตรงนี้เราก็ขาย การซื้อกันขายที่ขอบของ Bollinger Band พร้อมกับดู RSI MACD แล้วก็ DI เนี่ย มันจะ พิจารณาง่ายในกรณีที่ตลาดไซด์เวย์นะครับแต่ถ้าเป็นตลาด ที่อยู่ในภาวะกระทิงมันต้องใช้เส้นค่าเฉลี่ย มาตัวเป็นตัวประกอบด้วยว่าถ้าเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น ยังไม่ตัดลงมาเราก็ถือไปก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะ มาพิจารณาเองว่าเราจะควรจะหมุนกลุ่มเล่น นะครับหรือว่าเราควรจะถือหุ้นของเราไว้ นะครับเราก็พิจารณาดูว่าเมื่อใกล้ๆถึงเป้าหมายถ้าเราคิดว่าดัชนีจะถึงเป้าหมายแล้วเนี่ย นะครับ RSI จะเข้าสู่ภาวะ overbought แล้วนะครับ แล้วก็เทรนด์ ที่เราคิดว่ามันจะไม่ผ่าน หรือว่าขอบ Bollinger Band หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราพิจารณาแล้ว นะครับว่าใกล้จะถึงเป้าหมาย หรือจะฟังจากนักวิเคราะห์ หรือจะอาจจะข่าวสารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ควรพิจารณา ถึงการที่เราจะเข้าไปตรวจสอบรายกลุ่มว่าเราควรจะหมุนกลุ่มเล่น หรือว่า กลุ่มหุ้นที่เราถือจะไปได้อีกหรือไม่นะครับ โดยการพิจารณา อย่างที่บอกนะครับ ถ้า RSI ยังต่ำอยู่อาจจะยังถืออยู่ก็ได้ อย่างเช่นกลุ่ม property นะครับ สมมติว่าเนี่ย RSI เข้าสู่เขต overbought แล้วเนี่ย ถ้ามันมาแตะขอบข้างบน หรือ ไม่แตะก็แล้วแต่ เราควรพิจารณาหาทางเปลี่ยนกลุ่มได้แล้วนะครับ หรือถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มันเปิด หรือว่ามันใกล้เคียง ขอบบน นะครับ เราก็ไปหากลุ่มที่ ยัง ไม่ ที่จะอยู่ในเขตของการ overbought นะครับ แต่ถ้าเราตรวจดูทุกกลุ่มแล้วนะ ปรากฏว่า มันอยู่ในเขต overbought หมดเลยนะครับ หรือว่าใกล้เคียง หรือว่าหลายๆกลุ่มเนี่ยเป็นอย่างนั้น แล้วนะครับ เราควรจะพิจารณาถือเงินสดแทน เพราะว่า ได้เราจะไม่คุ้มเสียเท่านั้นเองครับ นี่คือกลยุทธ์ของการ มองหากลุ่มที่ยังไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งกลุ่มที่เล่นกันในกลุ่มหลักๆ ก็จะมีกลุ่มแบงค์นะครับ วัสดุใช่ไหมครับ ปิโตรนะครับ สื่อสาร พลังงานนะครับ entertain นะครับ ไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็จะข้ามมากลุ่ม property นะครับ กลุ่มขนส่งนะครับ เป็นต้นนะครับ มาดูกลุ่มขนส่ง ครับ นี่ก็เข้าสู่ overbought แล้วเราก็ใกล้ๆแตะเป้าหมาย อย่างนี้เราเข้าไปเรา upside มันน้อยครับ เราจะ มีความเสี่ยง มากกว่านะครับ สู้เราถือเงินสดไว้ไม่ได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเชียร์ขาย นะบริเวณใกล้ๆ720ไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้ามันไปต่อเราก็มาเลือกดูกลุ่มที่จะเข้าได้ นะครับ เราจะดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะไปต่อมันไปต่อเนี่ย แต่ยังไงก็ตามผมเชื่อว่ามันก็ต้องปรับฐาน นะครับ ถ้ามันจะไปต่อเราจะมาดูว่ากลุ่มไหนจะทำให้มันไปต่อได้ นะครับเมื่อกี้ผมข้าม Energy ไป นะครับ ดูกลุ่มพลังงานนะครับ เมื่อมัน มาถึงนะครับ บริเวณนี้ทะลุ Bollinger Band ไปนะครับ ที่ 73 นะครับ แล้วมันก็ย่อตัวลงมานะครับ แกว่ง sideway นะครับ Bollinger Band แถบล่างยกตัวขึ้นมานะครับ เราดูเส้นค่าเฉลี่ยประกอบด้วยก็ได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเส้นสั้นม้วนตัวกลับไป นะครับ ก็จะเกิดการกลับมาของกลุ่มพลังงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ดัชนี720เนี่ย ที่716วันที่อัดซีดีอยู่เนี่ย ถ้าเกิดวันรุ่งขึ้นนะครับดัชนีไปต่อนะครับถ้าเกิดวันนี้ นักลงทุนได้ขายหุ้นไปแล้วนะครับไม่รู้จะไปกลุ่มไหน ก็ ถ้าเป็นผมนะครับเนี่ยผมก็จะเข้ากลุ่มพลังงาน นะครับถ้าเกิดว่าเราได้ขายไปแล้วแล้วหุ้นกรณีมันขึ้นนะครับก็จะมาพิจารณาตรงนี้เพราะว่ายัง ไอ้เริ่มปรับลดลงเหลือ50กว่าๆสามารถดิดกลับขึ้นไปใหม่ได้ MACD เตรียมจะตัดขึ้น แบบนี้นะครับ เราจะรอดูสถานการณ์ก่อนถ้ามาแตะขอบล่าง นะครับการกลับมาของกลุ่มพลังงาน ก็จะสามารถทำให้ดัชนีไปต่อได้นะครับ กลยุทธ์การเปลี่ยนกลุ่มหรือมองกลุ่ม ก็มีแบบนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่า นักลงทุนท่านใดมี ความสงสัยนะครับ หรือว่าพิจารณาแล้วไม่เข้าใจนะครับก็สามารถ ติดต่อ ผมได้นะครับโทรมาคุยกันได้ ว่าขอคำอธิบายได้นะครับ เพราะเจตนาที่ทำ ซีดีชุดนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้ ให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับแล้วก็ มีทิศทางการเทรดที่ มีตัวช่วยนะครับนอกจากการเทรดใจด้วยตัวเองแล้วครับ ขอบคุณมากครับขอให้โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับสวัสดีครับ